สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปน้องคลิปนี้นะคะเป็นคลิป พิกอากาศนะคะเลือกกองไพ่ ในหัวข้อที่ว่าใครตามส่องตามติดชีวิตของคุณอยู่เขาต้องการอะไรเขาเห็นอะไรและเขาอยากทำอะไร ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะก่อนอื่นเรามาตรวจสอบลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ และพลังงานของเขาคนนั้นด้วยนะ ถ้าเทิร์นก็กดวันเสาร์นะคะธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกรพลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม แอริสราศีเมษธาตุไฟ วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก วีนัสราศีพฤษภราศีตุล Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำแล้วก็ Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 19 24 16 26 4 22 1 และ 13 นะคะเรามา ตรวจสอบพลังงานของคนที่มาเจอคลิปเริ่มคลิปนี้แล้วก็คนที่ตามส่องตามติดชีวิตของคุณอยู่นะคะมีอักษรย่ออะไรบ้าง มีตัว S O นะคะ มีตัว V มีตัว X I T A E R P O B Bird นกนะคะ แล้วก็ตัว M เนาะสามารถกดพอดหยุดที่หน้าจอตรวจสอบอักษรย่อตรวจสอบราศีของคุณและคนที่มาตามส่องตามติดชีวิตของคุณนะคะเราจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับ แบ่งแยกออกนะคะอย่างละครึ่ง ในการตรวจสอบพลังงานนะคะ ของคนที่จะมาส่องคุณเนาะ จะแบ่งแยกเป็นสองกองนะคะ เท่าๆกัน นะฝั่งนี้นะคะตุ๊กตา นางฟ้าสีม่วงนะคะเห็นหรือเปล่าเอ่ยตุ๊กตานางฟ้าสีม่วงนี้นะคะ สามารถเลือกกองไพ่นะกองที่หนึ่งนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ตุ๊กตานางฟ้าสีชมพูนะคะ กดพอดหยุดที่หน้าจอแล้วก็อธิษฐานเลือกกองไพ่เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะแรนดอม ใครที่ตามส่องตามติดชีวิตของคุณอยู่นะคะเขาเป็นใครแล้วแม่หมอก็จะไม่สับไพ่อีกแล้วนะคะคือจะเปิดเลยนะ จะใช้ไพ่ที่ตัดออกมาเปิดเลยนะคะพลังงานของคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะใครตามส่องตามติดชีวิตของคุณนะ สี่ดาบเป็นพลังงานของคนที่ เขาน่าที่จะไม่สบาย นะคะเป็นคนที่เหมือน ต้องอยู่ในห้องอยู่ในบ้านนะคะคือมันเหมือนกับว่า เครียดด้วยนะคะเป็นคนที่ ชอบเก็บตัวนะคะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ อยากจะทำอะไรแล้วก็เหมือนกับไม่กล้ามีความไม่กล้าเป็นพลังงานของคนที่เรียกได้ว่า เขาอะไม่รู้เขาจะทำยังไงต่อไปแล้วคือเขาเกิดอาการเครียดคิดมากคิดเยอะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะทำให้เขาอาจจะถึงขนาดที่แบบอาการซึมเศร้าด้วยอาการไบโพล่าด้วยนะคะเขาเก็บตัวนิ่งเงียบอยู่ในบ้านของเขาสิ่งที่เขาคิดนะคืออยากจะติดต่อ พูดคุยไปหาใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่เหมือนกับว่า มันทำไม่ได้แปดดาบตรงนี้คือแบบ ติดต่อไปพูดไปคุยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุยกันได้ไหม คุยกันไม่ได้จนทำให้เขาคนคนนี้นะเดอะสตาร์ตรงเนี้ย เป็นพลังงานของการที่จะต้องนะเก็บความรู้สึกนะเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง เก็บความเจ็บปวดความคิดถึงความวิตกกังวลใจไว้ที่ตัวเขาเองนะเป็นพลังงานของเด็กถ้วย นะผู้หญิงผู้ชายก็ได้แต่เป็นพลังงานของคนที่เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะแล้วก็อยากจะพูดคุยอยากจะติดต่อมาหาคุณและเป็นพลังงานถึง The Devil เนี่ยนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ พลังงาน เรียกว่าหมกมุ่นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวก็คิดถึงเดี๋ยวก็หายคิดถึง เดี๋ยวก็เหมือนกับอยากจะเจอหน้าเดี๋ยวก็อยากจะคุยเดี๋ยวก็ไม่อยากจะคุยนะมันเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะอาการสับสนนะที่เหมือนกับว่าอยากจะติดต่อมาหาคุณนะแต่ก็ไม่กล้าที่จะติดต่อไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรคุยไปก็เหมือนกับ น่าจะมีความรู้สึกว่า เรื่องมันควรจะจบแบบเดิมความรู้สึกเดิมๆแล้วมันก็คงจะ ไม่ดีหรือว่าไม่มีประโยชน์อะไรในการที่จะพูดคุยอารมณ์มันเป็น The Devil อะอารมณ์ที่หมกมุ่น อารมณ์ที่ครุ่นคิดแต่เรื่องเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆสถานการณ์เดิมๆไม่น่าเลยไม่น่าเป็นแบบนี้เลยนะคะเราไม่น่ามาเกี่ยวข้องกันเลยเราไม่น่ารู้จักกันเลยอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบเหมือนบ่นนะแล้วก็รู้สึกเสียใจนะแล้วก็เหมือนตัวเขาเนี่ย คือคลั่งนะคลั่งคุณมากคิดถึงคุณมากหมกมุ่นเรื่องของคุณกับเขามากโดยเฉพาะใครที่อาจจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน นะคะ แต่ว่าสถานะอาจจะพัฒนาไปต่อกันไม่ได้นะพลังงานของความรัก แล้วก็คิดถึงนะพลังงานของการหมกมุ่นในเรื่องของการมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันด้วยนะคะ พลังงานของคนที่แบบหน้าตาดีสวยหล่อนะคะ ถูกใจ เนาะ มันมีความรู้สึกที่แบบ เขาน่าที่จะเป็นคนสวยคนหล่อรูปร่างหน้าตาดี แต่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วก็คนคนนี้ The World สิ่งที่เขาจะทำได้น่าจะเป็นการที่พูดคุย ผ่านโซเชียลออนไลน์นะคะ ได้อย่างเดียวนะ มันเป็นการที่แบบมันจะต้องแชท หรือว่าจะต้องคุยกันผ่านโซเชียลออนไลน์ แต่ไม่สามารถที่จะมาเจอหน้ากันได้ นะคะ เห็นไหม ถึงแม้ว่าจะคุยกัน แต่สุดท้ายแล้วก็ลงเอยในรูปแบบเดิมๆ คือ ก็เหมือนเดิมอะ สถานะก็เหมือนเดิม ความสัมพันธ์ก็เหมือนเดิม นะคะ มันได้แต่คิดถึง มันได้แต่ วาดฝันถึงอนาคตข้างหน้านะคะ เป็นเก้าถ้วย เป็นความสัมพันธ์เดอะซัน ที่มันเหมือนกับว่า มีความ รักความผูกพัน มีสัมพันธ์ลึกซึ้ง นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มากกว่าความเป็นเพื่อนพี่น้อง นะ มากกว่าความ เป็นเพื่อน ร่วมงาน มากกว่าคนรู้จักกัน นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ เปิดเผยไม่ได้ นะคะ แอบคบแอบคุย แอบมีอะไรลึกซึ้งกัน แอบสานสัมพันธ์กันสองคน รู้กันเพียงแค่สองคนนะคะ คนอื่นอาจจะเหมือนกับไม่กล้ายุ่งก็ได้ หรือว่าความสัมพันธ์อื่นๆที่ตัวของคุณ นะกับตัวของเขาน่าที่จะเหมือนกับว่า คือทั้งรู้อยู่แก่ใจว่า เขาคนนี้นะคะอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นเยอะแยะมากมายนะ แต่ตัวของคุณนะคะเป็นหนึ่งในใจเขาอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบคนอื่นนะเขาไม่ได้เหมือนกับว่านับว่าเป็นแฟนหรือว่านับว่าเป็นคนรักนะ แต่เขานับคุณว่าเป็นแฟนของเขาเป็นคนรักของเขา นะ คนอื่นเขาอาจจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งนะ เหมือนประมาณที่แบบ มีอะไรด้วยกันแล้วนะ ก็จบกันไปอารมณ์เนี้ย แต่สำหรับคุณคือมันไม่ใช่ มันมากกว่านั้น เพราะว่ามันมีความผูกพันกัน คือมันมีการพูดคุยกัน มันมีการติดต่อสื่อสารหากันบ่อยนะคะ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจนแบบลืมกันไม่ได้ นะคะ คนคนนี้ แล้วก็เปิดเผยไม่ได้ด้วย เขาน่าที่จะมีตัวจริงของเขา และเขาน่าที่จะมีคุณสำรองนะ แต่ตัวของคุณเนี่ยพยายามที่จะตัดจบ นะคะ ไม่อยากจะติดต่อกับเขาอีกแล้ว ไม่อยากจะสานต่อความสัมพันธ์อีกแล้วนะคะ มันเป็นประมาณนี้เลย คนคนนี้ ที่ตามติดชีวิตของคุณอยู่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดคุยกันไปเพื่ออะไรอารมณ์เนี้ยนะคะ และพลังงานของคนคนนี้เขาต้องการอะไร หึงคุณ คิดถึง หวงแหน อยากเจอหน้า อยากพูดคุย รักนะคะ แล้วก็เหมือนกับอยากจะเดินทางมาหาด้วย คืออยากจะพูดคุยอะนะคะ ประมาณที่ตัวของคุณอาจจะมีการบล็อก หรือว่ามีการไม่อยากจะคุยกับเขานะ เป็นการปฏิเสธ คือแบบคุณอาจจะมีการตัดใจ หรือว่าคุณอาจจะมีการที่เหมือนกับ ไม่ได้สนใจเขาแล้วนะ ไม่ได้วิ่งตามเขาแล้ว อารมณ์เหมือนเขาคนนี้คือแบบหงุดหงิดในหัวใจ ยังคิดว่าคุณเป็นคนของเขาอยู่เลยอะนะคะ ประมาณที่เหมือนกับว่าที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเนี่ยนะ คุณอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ แต่ตัวคนคนนี้รู้สึกหวงแหนคุณอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ แล้วก็อยากเจอคุณอีกนะคะ ประมาณที่แบบ มีความในเรื่องของการที่นับคุณว่าคุณอะเป็นภรรยาของเขาเลยอะนะ เป็นเหมือนกับว่าคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเขาเลย แต่เขาก็ดันมีอีกคนนึงอยู่ข้างกายอารมณ์นี้ นะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากจะให้คุณรอ เขาอยากจะให้คุณเหมือนกับยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปกับเขา อยากจะเจอหน้า อยากจะคุยปกติเหมือนเดิมอะนะคะ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่าคือตัดใจลืมคุณไม่ได้ นะ พลังงานของหนุ่มน้อยคนทางไกลนะ พลังงานของคนที่แบบเหมือนมีความผูกพัน มีความลึกซึ้งกับคุณมากๆนะ เขา อยากทำอะไรกับคุณ อยากบอกรัก อยากบอกกับคุณว่า ขอให้คุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับประมาณที่พูดคุยนะคะ เจอหน้ากันนะคะ แล้วก็เหมือนกับเวลาที่อยากจะเจอเนี่ยมาเจอกันได้ไหม แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังเป็นสามดาบอยู่นะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าคือก็บอกใครไม่ได้แอบมาเจอกันได้ไหมอ่ะ แอบมาคุยกันก็คุยกันปกติเหมือนเดิม แล้วพอเหมือนกับว่ามีความรู้สึกดีๆนะคะ ถ้าแบบอยากจะเจอก็ได้ นัดเจอกันก็ได้ นัดไปสัมพันธ์ลึกซึ้ง ก็ได้ นัดกันไป ลอยกระทงด้วยกันก็ได้ อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่เหมือนกับว่าใช้ในเรื่องของการงานนะคะ มาอ้าง มาแอบอ้างอารมณ์นี้นะ แต่ความสัมพันธ์เขาไม่ให้คุณนะ อารมณ์ที่เหมือนกับว่าคือ แม้เขาจะอยากมาเจอคุณนะ อยากมีอะไรลึกซึ้งกันกับคุณ กระนุ่งกระนิ่งกันกับคุณ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะบอกคนอื่นๆได้ว่า คุณกับเขาคบกันเป็นแฟน เพราะว่าเขาก็มีคนของเขาอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของกองที่1ที่เขาส่องคุณนะ คุณมีอะไรลึกซึ้งกันพิเศษแน่ๆแหละ เขาถึงนะมีการติดตามชีวิตของคุณนะคะ กองที่1จบไปแล้ว มาดูกองที่2นะคะสำหรับใครที่เลือกนางฟ้านะปีอากาศกองที่2พลังงานของคนคนนี้ ใครที่ตามส่องตามติดชีวิตของคุณอยู่กองที่2 สี่คทานะคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนในครอบครัวของคุณเลยนะเป็นบ้านของคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความจริงจังนะกับการที่ สืบส่องชีวิตของคุณเลยอะนะเป็นคนในครอบครัวเลยนะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องคนรู้จักนะคะส่องเพราะอะไรมีความรู้สึกเป็นห่วงนะคะที่แบบว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะทำงานอยู่ไกลจากเขา นะคะอาจจะอยู่จังหวัดหนึ่งทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็ได้เป็นคนในครอบครัวเลยอะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีพลังงานของความขี้หึงขี้หวงนะ เป็นพลังงานของความเป็นแฟนนะเป็นภรรยาเป็นสามี นะหรือว่าเป็นคนรักที่ขี้หึงขี้หวงตามส่อง คุณอยู่นะคะเหมือนกับว่าไม่ให้คลาดสายตาเลยอารมณ์ที่แบบเหมือน ไม่ยอมที่จะให้คุณนะมีเวลาว่างไปจีบไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย อารมณ์เห็นไหมเป็นภรรยานะที่ดุดุของคุณเลยนะเป็นคนรักที่ดุดุของคุณเลยแล้วก็ตามส่องตามเฝ้าดูคุณ อยู่นะในระยะไกลๆนะแล้วก็เหมือนกับว่าประมาณที่แบบ เป็นคนที่ กำลังที่จะแต่งงานกับคุณด้วยถ้าแบบยังไม่ได้แต่งงานกันหรือว่าบางคนท่านก็แต่งงานกันแล้วแต่อาจจะ เหมือนกับว่าไม่ได้บอกคนอื่นก็ได้นะ มีการแต่งงานมีการจัดพิธีมั่นหมายกัน นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นพยานสักขีนะคะในการแต่งงานครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นพลังงานของสามีภรรยาที่ขี้หึงขี้หวงคุณมากนะที่ตามส่องตามติดชีวิตของคุณเนี่ย The Emperor เนี่ยนะคะ แล้วก็ คนคนนี้นะคะ นี่ส่องอยู่ที่ไกลๆ ส่องแล้วมีการถาม มีการพูดคุยนะคะมีการถามไถ่ด้วยนะคะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างของคุณเพื่อนของคุณนะคะว่าเนี่ยอยู่ไกลจากคุณตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะทำงานเป็นยังไง นะคะแล้วก็ ชีวิตนะครอบครัวชีวิตนะเป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่เหมือนกับว่าเขาคอยที่จะสอดส่องนะคะ ตามส่องตามติดชีวิตของคุณนอกจากจะส่องโซเชียลนะถ้าแบบส่องโซเชียลแล้วไม่สบายใจก็ยังมีการถามไถ่ เพื่อนร่วมงานคนรู้จักอีกนะหรือว่าสังคมเพื่อนของคุณอีกว่าคุณเป็นยังไงเนี่ยถ้าแบบเป็นพลังงานของคนที่ยังไม่ได้แต่งงานกันแต่เหมือนกับมี plan ที่จะใช้ชีวิตคู่หรือว่าแต่งงานกันมีความเป็นห่วง นะคะมีความเป็นห่วง ว่าไม่อยากจะให้คุณเนี่ย ลำบากนะทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมีเวลาพักผ่อนบ้างไหมอารมณ์นี้ นะอารมณ์ที่แบบเหมือนที่ถาม ที่ตามส่องตามติดเนี่ยจริงจังนะเป็นห่วงจริงๆนะหึงจริงๆนะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของ คนที่ตามส่องตามติดชีวิตของคุณ Queen of Wands เพื่อนร่วมงานคนรู้จักนะคะคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่ามีความสนิทสนมกับคุณ เป็นห่วงคุณแต่มีความเกรงอกเกรงใจ นะที่เหมือนกับว่า ชีวิตของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานก็ได้ มีความเป็นห่วงเป็นใยนะที่ตัวของคุณน่าที่จะ มีการเก็บเนื้อเก็บตัวหรือว่าไม่โพสโซเชียลก็ได้นะ คือเขาอาจจะส่อง โซเชียลของคุณแล้วเขาไม่เห็นวิถีชีวิตของคุณเขาก็เลยมีการ นะนอกจากจะติดตามแล้วก็ยังมีการถามไถ่นะชีวิตของคุณจากเพื่อน จากบุคคลรอบข้างหรือว่ามีการส่องผ่านนะคะส่องผ่านเพื่อนนะเพื่อที่จะมาดูโซเชียลของคุณด้วยนะคะพลังงานตรงนี้ แล้วเขาเห็นสิ่งใดนะคะ พลังงานของคนที่เป็นเพื่อนของคุณหรือว่าคนที่เป็นครอบครัวของคุณด้วยนะมีความรู้สึกที่แบบ ชื่นชม นะในสิ่งที่คุณทำมีความรู้สึกรักและก็คิดถึงนะมีพลังงานของการที่เหมือนกับ เป็นห่วงเป็นใยด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ เหมือนหน้าที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะถ้าเป็นคนในครอบครัวเป็นภรรยาเป็นสามีเนี่ย เป็นแฟนเป็นคนรักเก่าที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่า เรียกว่าความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแยกบ้านกันอยู่นี่ก็ได้ เขาก็เลยนะมีการที่เหมือนที่ส่องที่ดูเนี่ยเพราะว่าเป็นห่วง นะคะส่องโซเชียลแล้วก็ไม่เห็นโพสต์อะไรเลย นะก็เลยมีความรู้สึกนะเอะใจแล้วก็เป็นห่วงมากๆเลยนะคะจะถามคนอื่นก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะก็เลยมีความรู้สึกเหมือนคนคนนี้เป็นแฟนเป็นคนรักเก่าของคุณอยากจะกลับมาแล้วก็เป็นห่วงคุณมากๆนะคิดถึงคุณมากๆด้วย นะคะนี่คือพลังงานของคนที่ตามติดตามส่องชีวิตของคุณโดยเฉพาะใครที่แบบมีปัญหากับแฟนเก่าคนรักเก่า รักต่างวัย ด้วยก็ได้นะมีการอยากจะกลับมาสานสัมพันธ์มาพูดมาคุยมาเคลียร์กันด้วยเนาะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับใครที่เข้ามา เล่นใน Pick a Deck นะคะคลิปนี้ก็ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะไม่ว่าใครจะมาส่องคุณนะขอให้คุณมีแต่ความสุขสมหวังนะคะอย่ายึดติด กับอดีตเรื่องราวในอดีตเนาะใช้ชีวิตให้มีความสุขกับทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามค่ะ